สวัสดีครับ PIK PIKchannel ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights สอง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาลุยกันต่อเนื่องกับดันเจี้ยนพัฒนานะครับสำหรับดันเจี้ยนพัฒนาวันนี้นะครับจะเป็นดันอิลิกเซอร์ดันอิลิกเซอร์คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม สำหรับดันเจี้ยนอิลิกเซอร์นะครับด้านในนะครับก็จะประกอบไปด้วยการกรโกดเกี้ยวสี่ระดับนะครับก็จะมีตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ก็ไล่ระดับไปนะครับสี่ระดับ ถ้าเราสามารถฆ่ามันได้ทั้งสี่ตัวนะครับเราก็จะจบดันเจี้ยนนี้นะครับแล้ว elixir elixir คืออะไร elixir ก็จะมีเป็นเป็นขวดในการอัพศักยภาพนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู อ่าตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในหน้าต่างอัพศักยภาพกันนะครับ ถ้าเราชนะดันเจี้ยนอิเล็กเซอร์ได้นะครับ เราก็จะ drop มาเป็นขวดสามสีนะครับ เริ่มตั้งแต่สีขาวสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับ ไล่ระดับไปนะครับ แล้วก็ขวดเนี่ยจะเริ่มอัพตั้งแต่อ่าเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลห้าเนี่ยจะใช้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เลเวลห้าถึงเลเวลสิบเนี่ย เออเลเวลหกถึงเลเวลสิบเนี่ยจะใช้เป็นขวดสีเขียวนะครับ แล้วก็เลเวลสิบเอ็ดจนถึงสิบห้านะ ถ้าผมจำไม่ผิดจะใช้เป็นขวดสีฟ้านะครับ ก็แต่ละดันเจียนเนี่ยก็จะ drop ขวดสีไม่เหมือนกันนะครับ ในชั้นที่สิบเนี่ยก็จะ drop drop สีฟ้าอย่างเดียวนะครับ ประมาณสี่ร้อยกว่าชิ้นถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยมันใช้อัพเยอะมากนะครับ ไม่ว่าเนี่ยดูเลเวลสิบสองขึ้นสิบสามนะครับ ใช้ประมาณแปดร้อยห้าสิบ สิบสามขึ้นสิบสี่เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยเลยนะครับ ในขั้นที่สิบห้าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยสองพันแปดร้อยเลยนะครับ ดันเจียนชั้นสิบมันก็เลยจะ drop เฉพาะสีฟ้าแล้วก็สี่ร้อยกว่าชิ้น ถ้าเราลงทุกวันหรือเรามีใบดันเจียนลงบ่อยๆเนี่ยเราก็จะปลดพวกนี้ได้เร็วขึ้นตัวตัวละครของเราก็จะเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับไอตัวช่องพวกนี้นะครับที่เป็นปลดสีขาวขึ้นสีเขียวปลดสีเขียวขึ้นสีฟ้าเนี่ยนอกจากเราจะใช้ขวด elixir แล้วนะครับ เราต้องใช้หิน สีพวกนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราจะปลดสีขาวขึ้นสีเขียวเนี่ยเราก็ต้องใช้หินขาวหนึ่งชิ้นนะครับปลดสีเขียวขึ้นสีฟ้า ก็จะต้องใช้หินเขียวหนึ่งชิ้นด้วยประกอบกับพวกขวด elixir ตามจำนวนที่ระบุนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูทีมกันดีกว่าว่าเราจะใช้ทีมแบบไหนในการลงดันเจี้ยนอิเล็กเซอร์นะครับ อ่าแล้วนี่ก็เป็นหน้าตาทีมที่ผมจะใช้ในการลุยดันเจี้ยนอิเล็กเซอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยราเชล คาริน โคเซตฟ้า แล้วก็จะเป็นเซนะครับ อ่าถ้าใครมีโคเซตแดงสามารถใส่แทนโคเซตฟ้าได้เลยนะครับ เพราะว่าปกติผมเอาใช้เป็นโคเซตแดงนะ แต่ผมก็เผื่อไว้เผื่อใครไม่มีโคเซตแดงนะครับ ก็สามารถใส่เป็นโคเซตฟ้าได้ หรือถ้าใครมีตัว damage ที่ดีกว่าโคเซตฟ้าอย่างเดลโลน หรือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มันตีแรงกว่านี้นะครับ ก็สามารถใส่แทนไปได้เลยนะครับ แต่ที่ผมแนะนำให้เป็นโคเซตฟ้าเนี่ยก็เผื่อไว้ที่ใครไม่มี ดี พี เอส ที่แรงไปกว่านี้นะครับ ถ้าไม่มีโคเซตฟ้าอีกก็คงต้องเป็นแคลเขียวแบบในคลิปดันหินวิญญาณแล้วนะครับ เพราะแคลเขียวเนี่ยทุกคนจะต้องปั้นในการผ่านบอสบทที่เจ็ดนะครับ เพราะบอสบทที่เจ็ดเนี่ยมันจะ buff ถ้าไม่มีแคลเขียวยิงลบ buff เนี่ยก็จะผ่านยากนะครับ หรือถ้าใครมีหมิงฟ้านะเอ้ยไม่ใช่หมิงดิเฉิงเฉิงเฉิงฟ้านะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมอยากจะแนะนำให้เล่นเป็นตัว damage ดี พี เอส ที่เป็นระยะไกลมากกว่านะครับมันจะทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่บังคับตัวแท้งเพียงตัวเดียวนะครับและส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นตัวตีระยะไกลทั้งหมดเวลามันจับกลุ่มอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะไม่โดน damage นะครับตัวแท้งก็ยืนล่อเอาไว้เราก็จะเล่นสบายขึ้นนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ผมแนะนำให้ตัว ดี พี เอส เนี่ยส่วนมากเป็นตัวยิงระยะไกลนะครับเราจะเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือราเชลราเชลผมจะใช้เพื่อลดเกราะของบอสนะครับแล้วก็เป็น damage เสริมนะปกติผมใช้ damage หลักเป็นโคเซตตัวราเชลก็จะเป็น damage เสริมแต่ตอนนี้เป็นโคเซตฟ้าไม่แน่ราเชลอาจจะเป็น damage หลักก็ได้นะครับเพราะว่าโคเซตฟ้าเนี่ยผมปั้นไว้แค่เลเวลสามสิบสี่เท่านั้นเองแต่เดี๋ยวผมจะเอาไปลองให้ดูว่ามันสามารถทำ damage ได้ไหมนะครับส่วนตัว support ตัวแรกนะครับคารินนะครับเอามาช่วยลด damage ของบอสนะครับคือลดพลังโจมตีนั่นเองนะครับเพื่อให้ราเชลเนี่ยยืนชนได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเซเหมือนเดิมเลย boost ulti นะครับแผนที่ใช้นะครับจะเป็นรูปแบบ critical นะครับเพื่อให้ราเชลเนี่ยได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับยืนชนได้นานขึ้นแล้วก็แถวกลางจะได้เป็นคีกับคี damage นะครับทำให้ตัวโคเซตเนี่ยยิงแรงขึ้นนะครับส่วนคารินไม่ได้ buff อะไรมากมายเพราะว่ามันมันไม่ได้เพิ่มกับการโจมตีของคารินอยู่แล้วคารินมันตีเบาอยู่แล้วนะครับส่วนแถวหลังเนี่ยก็จะได้ความเร็วในการโจมตีนะครับเพื่อให้เซเนี่ยเกต ulti เร็วขึ้นนะครับตัวอื่นจะได้ใช้ ulti ได้ไวขึ้นด้วยนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงผมใช้เป็นแคทเปอร์นะครับเพราะว่าแคทเปอร์เนี่ยผมเพิ่งได้มาใหม่แล้วก็คุณสมบัติเนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหาย critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันเหมาะกับแบบแผนที่ผมใช้นะครับผมก็เลยจะเอามาใช้ในการลงดันอิเล็กเซอร์เนี่ยนะครับส่วนอุปกรณ์สวมใส่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอุปกรณ์สวมใส่นะครับราเชลเหมือนเดิมเลยผมจะใส่เป็นเซตโจมตีนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันเป็น damage รองนะครับส่วนโคเซตนะครับผมใส่เป็น cri rate นะครับเพราะว่า damage หลักนะครับอย่างที่ผมบอกไปเซต cri ดีที่สุดแล้วนะครับอ่าแล้วก็คารินเหมือนเดิมเลยเซต cooldown นะครับเพื่อให้ใช้ skill ได้บ่อยๆไม่ว่าจะเป็น heal หรือลด damage บอสนะครับเซ่ก็เป็นเซต skill เหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ level ulti เยอะแล้วก็สามารถเร่งเกรดให้เพื่อนได้เยอะนะครับก็ประมาณนี้เลยครับผมมามาลุยกันครับผมรูปแบบการเล่นนะครับมาถึงให้เราเอาไลเชลวิ่งเข้าไปลดเกราะบอสนะครับแล้วก็คอยล่อ skill บอสไว้นะครับรูปแบบโจมตีของบอสนะครับจะมีการกระโดดแบบนี้เลยกระโดดเหยียบพื้นแล้วก็จะตบตวัดด้านหน้านะครับแล้วก็ตบลงพื้นสร้างคลื่นพลังแบบนี้นะครับแล้วก็ตบตวัดอีกรอบนึงแล้วก็หลบพยายามหลบไปด้านหลังของบอสจะหลบได้ง่ายกว่านะครับถ้าเราจำวิธีการออก skill ของบอสได้มันก็จะง่ายขึ้นนะครับอันนี้ผมพลาดนะ ปึ๊บบอสกระโดดเราก็วิ่งออกมาจากวง ถ้าใครราเชลยังยืนรับ damage ไม่ไหวนะครับแนะนำให้ใส่เป็นเซตบล็อกแทนนะครับจะทำให้ราเชลสามารถยืนได้นานขึ้นนะครับ สังเกตนะครับตัว damage กับตัว heal ของผมเนี่ยจะยืนสบายๆนะครับในการสู้กับบอสนะครับ อ่าสองตัวใหญ่ออกมาแล้วนะครับสองตัวใหญ่เนี่ยจะมี skill ที่ต่างกับสองตัวเล็กคือมันจะมี อ่า skill ตอนทุบทุบกระโดดลงพื้นอ่ะ มันจะชาร์จนะครับแล้วก็จะ skill ที่ตบลงพื้นจะเปลี่ยนเป็นพ่นไฟแทนนะครับ ลดเกาะ นี่ครับ เวลาบอสชาร์จเราก็ ลากทีมออกมานะครับ ผมมีเวลาเล่นในคอมผมจะชอบไปกดโดนไอ้นี่อยู่เลยเลย เปลี่ยนมุมกล้อง อุ๊ยอุ๊ยพลาดเปลี่ยนมุมกล้องทีไรผมจะพลาดทุกทีเลยนะ นี่นะครับเราหลบ เวลาหลบ skill นะครับเราจะพยายามไปยืนด้านหน้าของบอสนะครับพอบอสจะใช้ skill เราก็เดินไปด้านหลังนะครับ แล้วบอสชาร์จอ้าวโดนตัว ปรับมุมกล้องเนี่ย ถ้าเล่นในมือถือผมจะคล่องกว่านี้นะครับเพราะว่ามันจะไม่โดนตัวปรับมุมกล้องนะครับอ่านี่ก็จะได้สี่ร้อยยี่สิบขวดฟ้านะครับสำหรับดันขั้นสิบนะครับ มาหลังจากที่เราลง dungeon เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองอัพตัวอ่า elixir ให้ดูนะครับนะครับอ่าอย่างตัว spike ผมเนี่ยถ้าจะอัพตัวพลังโจมตีขึ้นเลเวลสิบสามนะครับจะต้องใช้แปดร้อยห้าสิบกับเงินอีก สี่แสนนะครับตอนนี้ผมมีแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับเงินนี่เหลือๆเลยครับกดไปเลยปั๊บอ่าเราก็จะได้ค่าพลังเพิ่มอีกนะครับเพิ่มพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหกร้อยสี่สิบแปดนะครับในเลเวลสิบสามนะครับ ก็ลองไปลงกันนะครับการอัพศักยภาพเนี่ยมันจะส่งผลกับตัวละครแล้วก็ค่าพลังทีมนะครับตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็จบกันแล้วนะครับกับการลงดันเจี้ยนอิเล็กเซอร์ในขั้นที่สิบนะครับว่าผมใช้ทีมอะไรบ้างในการลงดันเจี้ยนดันนี้นะครับถ้าใครมีตัว damage ที่แรงกว่านี้นะครับสามารถใส่แทนโคเซตฟ้าไปได้เลยนะครับที่ผมแนะนำให้พยายามเอาตัว damage หลักเนี่ยเป็นตัวที่มีการโจมตีระยะไกลนะครับเพราะว่าเราจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะโฟกัสแค่ตัวที่เราเอาไป tank บอสเท่านั้นเองนะครับก็คอยหลบ skill บอสไปส่วนตัว damage กับ support เนี่ยมันจะจับกลุ่มการทำ damage อยู่ห่างๆนะครับมันจะอยู่ไกลจากวง skill ของบอสนะครับจะไม่ค่อยโดนนะครับยกเว้นไอตัวกากอยสองตัวสุดท้ายนะครับไอชาร์จกระโดดเหยียบพื้นของกากอยสองตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะค่อนข้างวงกว้างนะครับก็มันอาจจะไปถึงตัว support ของเราก็ให้เราลากออกมาสักหน่อยหนึ่งแล้ววิ่งกลับเข้าไปแทงใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม Seven Knights สองนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้จบแล้วครับขอบคุณครับบ๊ายบาย